ความรักในครั้งนี้คือหรือว่าอะไรตอนนี้คือโอบเปิดใจหมดเลยนะคือวันที่เคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหมอ่าวันนี้พร้อมแล้วเอ
เออ
อแต่ว่าคือโอบอะไม่ได้อยากจะมานั่งแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องแบบรีบหรือว่าเร่งรัดอะไรประมาณนี้คือโอบรู้สึกว่าอยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราก็เออเหมือนใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มันแบบ simple ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ วันนี้เรามาเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็เป็น ที วี ซี ตัวใหม่ของพวกเรานะครับผมเพื่อที่จะตอกย้ำคำว่าเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับ
นี่โปรโมเตอร์ของเราก็พิเศษสุดๆเนาะเพราะว่าช้างปลายปีเขา
ครับ ใช่คืออยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยช้างเนี่ยครับเขามี Music Connection แบบเยอะมากๆเลยนะครับมี Music Festival แบบเต็มไปหมดเลยตั้งแต่แบบว่าสิ้นปีจนถึงเอ่อหน้าร้อนปีหน้าเลยครับผมก็คือมีกว่าประมาณ ห้าหมื่น กว่างานเลยครับแล้วก็มีศิลปินจัดเต็มแน่นอนครับผม
อืม ตอนนี้ชีวิตก็มีแต่เพื่อน ๆ นะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนมีการไปให้กำลังจง ให้กำลังใจ
ให้กำลังจงให้กำลังใจใช่มันคือการแสดงความยินด
เออ
อ๋อเฮ้ย
ี
ตตกใจเลยคิดว่ามันเป็นการแสดงความรัก
อ๋อ การแสดง
อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่มันคือการแสดงความยินดีครับผมใช่คือมันมีโอกาสว่าเออเนื่องในโอกาสที่
อ๋อ
พูดถึงคนนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พูดถึงปางกัญญ์ณรัณนั่นแหละ
อ๋อ ครับคือมันก็เป็นการที่เราแบบไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วคือเหมือนเขาเนี่ยก็มาแสดงความยินดีกลับคืนเราอะไรอย่างงี้ครับผม
<laughs>
อ๋อ
ใช่
แล้วรู้ใช่ไหมว่าคน
โฟกัสเราอยู่
คนบนโลกเนี้ยเขาเชียร์
จับตามอง
คืออะรู้
รู้ใช่ไหม
ใช่รู้แต่คือเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คือเราทำไปเพราะเราอยากจะแสดงความยินดีจริงๆอะครับคือไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีคือเป็นวันหนึ่งที่เห็นไหมว่างานแรกที่โอบแบบไปแสดงความยินดีกับเขาโอบก็อยากแสดงความยินดีกับเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วแล้วแฟนคลับเชียร์มันมีเคิร์มไหมเคิร์มตาม
เคิร์มเลยเหรอ
ไม่เหรอ
ไม่ขนาดนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเออมันก็แบบ มันก็ สนิทกันมากขึ้น
แล้วสองคนคุยกันไหมโอบ
โอ๊ยสนิทขนาดไหนครับ?
อะไรนะครับ
แล้วสองคนคุยกันไหมเรื่องนี้
คือถ้าจะใช้คำว่าคนคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโอบแค่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปแบบไปให้ความสัมพันธ์หรือไปให้คำนิยามอะไรแบบนั้นมากกว่าคือรู้สึกว่ามันก็สนิทกันมากขึ้นครับ
ถามถึงว่าคุยกันเรื่องประเด็นเนี้ย
อ๋อ
คุยไหม
ประเด็นนี้ประเด็นที่คุณเชียร์เนี่ย
คุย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 
เออ
เขาว่าไงเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าเออก็ ดีๆนะพรุ่งนี้พี่ๆต้องเจอเขานี่อ่าครับผม
เออ
ไม่ได้เตรียมกัน ไม่ได้เตรียมกัน
แต่ก็รู้คิวงานนะ
แต่ก็รู้คิวงานเขาเหมือนกัน
เดี๋ยวเขาไปดูคิวงานเขาแล้ว
ครับ รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปงานเดียวกันพรุ่งนี้โอมีโอกาสเจอเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามีงานก่อนใช่มันก็หมายถึงว่าพอมันมีเรื่องคุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันมีโอกาสได้เจอกันหรืออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีโอกาสที่แบบว่าได้คุยกันมากขึ้นได้สนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ความรู้สึกก็ดีกันขึ้นเรื่อย
ก็ปกติครับปกติครับปกติ
อย่างก่อนหน้านี้ดอกไม้ปริศนาอะค่ะ
ๆกะกะ
ปริศนาเหรอ
เออที่ลูกโป่งอ่ะหลายคนโฟกัสว่าเป็นฟางที่ส่งมาให้เราแต่เรา
คือเอาจริงๆแล้วโอก็รู้ว่าทุกคนรู้แหละว่าเป็นใครแต่ว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนามเพราะฉะนั้นอ่ะโอก็ตอบได้แค่ว่าตามนั้นครับ
อ๋อ
เออ ก็คือเขาก็คือสรุปก็เป็นของเขาใช่ไหม
เอานั่นแหละ
อันนี้โอไม่แน่ใจเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนาม
ตอนนี้ต้อง แล้วเราไปถามเขาไหมครับว่าแบบไม่ประสงค์ออกนามคนนั้นคือเธอหรือเปล่า
ผมว่าพรุ่งนี้พี่ๆน่าจะได้คำตอบ
โอเคอ่ะแล้วพี่ขอคำตอบว่าแล้วเราเอาไปแสดงความยินดีกับเขาเขาเอาไปปลูกไหมครับ
เขาเอาไปปลูกไหมปัจจุบันนี้เขายังถามมาอยู่เลยว่าต้นไม้เขายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ใช่โอก็บอกว่าแม่ดูแลเรียบร้อย
ต้นไม้นั้นก็ตอบตรงนะงดงามดี
เออ เออทำไม
เหงื่อแตกเลย
เอา
<laughs>
ครับ
ไงต้นต้นไม้ตอบตรงว่างานดีที่เขามา
ทำไมทำไม
เติบโตงดงามดีครับผม
ให้วันนั้น
ทำไมหนูถึงเลือกที่แบบว่าบางบางคนก็จะให้ดอกไม้แต่มันนี่เราก็ให้ต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือคือเอ่อด้วยความที่เราแบบว่าเหมือนไปสู่รู้มาว่าเขาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
เรารู้ใจเขาหมดเหมือนกันนะ
เราไม่ได้รู้ใจพี่คือปกติเนี่ยตอนช่วง
ก็คือเพื่อนไงคอนเซ็ปต์เพื่อนเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ช่วงโควิดเนี่ยคือเขาอ่ะก็แบบว่าปลูกต้นไม้ลง
อ๋อ
ไอ จี ทุกคนเห็นทุกคนเห็น
ตอนนี้เราให้นิยามสถานะเขาว่าอะไร
ก็เป็นคนที่สนิทกันมากขึ้น เป็นพี่น้องกันที่สนิทกันมากขึ้น
เออ
อย่างความอย่างความสัมพันธ์จะมีโอกาสเลื่อนมีโอกาส
มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น
มัน
โหย
คุยกัน
คือจริงๆแล้วโอบอยากจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบ คือโอบอะบอกว่าอยากจะพูดว่าคือความรักในครั้งนี้คือหรือว่าอะไรตอนนี้คือโอบเปิดใจหมดเลยนะคือว่าคือเคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหมอ่าวันนี้พร้อมแล้ว
เออ
เออแต่ว่าคือโอบอะไม่ได้อยากจะมานั่งแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องแบบรีบหรือว่าเร่งรัดอะไรประมาณนี้คือโอบรู้สึกว่าอยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราก็เออเหมือนใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มันแบบ
อ๋อ
simple ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พร้อมแล้วเขา
พร้อมที่จะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่เราคุยอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
เออเป็นสนิทคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ก็หนูบอกว่าหนูพร้อมแล้วที่จะมาตอบ
จริงๆแล้วเราก็มีเพื่อนหลายคน
เออ
ใช่เราก็มีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าไม่ได้แบบอยากจะต้องมาแบบจำกัดหรือว่านิยามว่าเอ้ยคนนี้สนิทพิเศษคนนี้แบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยโอบเจพี่ต่ออะไรก็สนิทกัน
แต่เขาเป็น first choice ไหมถูก
เออ
เขาเป็น first choice เลยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่คือ
แล้วไง
โอ้โหยิงกันตรงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
first choice ในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับ
อ่าเป็น
ตัวเลือก
คืออย่างที่บอก
ไม่ใช่ตัวเลือกแรกสิคนแรกที่เรานึกถึงที่เป็น
เออ
คน
คนแรก
สถานะแบบ
คนแรกที่เราอยากจะปรึกษาด้วย
หัวใจ คนแรกของหัวใจ
โหยจริงๆแล้วอ่ะเราอย่างที่บอกครับมันคือการที่เราจะต้องแบบว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเออเราสนิทกันมากขึ้นนะเรามีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเรื่องนี้ไปปรึกษาใครมากกว่าอะไรเงี้ย
คุยกัน
โอ้
แล้วเราปรึกษาใครอ่ะ
ทุกวันไหมคะ
เราปรึกษาคนเยอะอะไรนะครับ เราก็ปรึกษาเขาหมายถึงว่าเรื่องแบบว่าเออเรื่องเพลงเรื่องศิลปินคือเราเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นแบบหมายถึงว่าในช่วงที่เราเติบโตเป็นศิลปินในยุคแบบเดียวกันก็คือปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ น้องถามว่าคุยกันทุกวันไหมครับ
คุยกันทุกวันไหมไม่ไม่ได้คุยกันทุกวันครับน้อยครับผมใช่
แต่ว่าแฟนคลับเชียร์แล้วแล้วเพื่อนๆในแก๊งอะเขามีเชียร์ไหมว่าเออลองดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือ พี่เจเหรอครับอย่างพี่เจเนี่ยพี่เจก็บอกว่าถ้าพี่โอบมีความสุขพี่เจก็มีความสุขเหมือนกัน
เออแล้วตอนนี้โอบมีความสุขไหมครับ
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy มาก
โอ
เ
ครับ
้
ช่วงนี้ชีวิตโอบ
ออ
happy สุดๆ
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมครับพี่จะได้ถามถูก
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมอันนี้แล้วแต่พี่ๆกรุณาเลยครับ
หรอถ้าเกิดพี่ถามว่าเรื่องสถานะเป็นแฟนได้เลยไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
มันเร็วไปหรอ
อย่าถึงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเขาแบบว่าแบบอึกอักที่จะตอบเดี๋ยวเขาจะอึดอัดหรือ
เอ อ
ก็บอกว่านิทานความรักเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เปล่า
เออ
อันนั้นเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงโอบก็ได้นะ
เฮ้ย
ใช่เขาอาจจะไม่ได้หมาย ขยับยังไงอะครับ
ขยับสถานะ
ไม่ไม่ได้ถึงขยับสถานะคือเราก็รู้สึกว่าเรา
เป็น the best friend คนเดียว
เราก็รู้จักคนคนหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี
เออ้
ยใช่
น้องบอกว่าพอแล้ว
แต่ไม่แต่เห็น
รู้สึกแบบโอ้โหร้อนรุ่มไปหมดเลยตอนเนี้ย
แต่เห็นใช่ไหมมีคนแซวอ่ะว่าแบบ
คือตอนเนี้ย เห็นอ่าน feedback อยู่ตลอด
มี
ไม่ไม่
มีอะไรนะ
ชื่ออ่ะ
ชื่อฟางเหมือนกัน
ครับ
ชื่อ
ชื่อฟาง
เออ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ครับผม
เออ เป็นการเรียนรู้ครั้งใหม่
เรียนรู้เลยเหรอ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ได้ถึงขั้นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นมีเรื่องให้เจอกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ระยะเวลาที่รู้จักกันประมาณกี่เดือนกี่เดือน
ระยะเวลาที่รู้จัก กี่เดือนครับ
หลักเดือนหลักปี
โอ้ยจริงๆโอบรู้จักเขาตั้งแต่เขาแบบว่ามาเล่น เอ็ม วี ให้โอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้จักในฐานะเพื่อนสนิทอะกี่เดือนครับ
ไม่ได้อยากเดี๋ยวไปพูดเรื่องเพื่อนสนิทสิหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า
ก็หนูบอกเองอะว่า
รู้จักกันในถึงคือโอบบอกว่าสนิทกันมากขึ้นก็คือแบบว่าเออเป็นพี่สาวที่แบบรู้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเรื่องให้ปรึกษากันมากขึ้นเลย
อ่า อันนั้นให้เกียรติคำว่าให้เป็นเพื่อนสนิทเนาะ
ใช่ก็คือแบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้กล้าไปถามเขาอะไรเพราะว่าเรากลัวเขางอแบบเรากลัวเขานอยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแบบไม่สบายใจ
ใช่คือเราก็รู้สึกว่าเออหมายถึงเราก็รู้สึกว่าเราก็เราทำอะไรไม่ได้ครับคือเราก็อยากจะหมายถึงว่าเราก็แค่ให้กำลังใจเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เขามีวิธีการแก้ปัญหาในเวของเขาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็น่าจะตอบพี่ๆเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าเขาก็โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมกับ
เขาโอเคขึ้นเขาโอเคขึ้นครับ